สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการรับเงินร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีนะครับ เรามา อัดคลิปกันที่ หาดอะไรนะ
อ่าวัวแรด
อ่านวันแรก
หาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรนะฮะยังไม่ไปถึงนครศรีธรรมราชเลย
เออ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีลูกค้าของเราท่านหนึ่งนะครับ ก็ โอนเงินมาทางไลน์ Yellow ใช่ไหม
ค่ะ
โอนเงินมาว่าจะร่วมทำบุญด้วยในครั้งนี้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นรายที่สี่แล้วอ่ะ นี่คือซอง เอ่อผู้ร่วมทำบุญท่านนี้คือคุณ เบญจ เบญจวรรณหรือเบญจพร คุณเบญจพร
อะไรนะจุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บคุณเบญจพรจุ๊บจิ๊บนะฮะมาจากราชบุรี
ค่ะ
ก็ร่วมทำบุญโอนเงินเข้ามาเข้าบัญชีผมเลยนะฮะ หนึ่งพันบาทเนี่ยนะฮะ
แบงค์ปลอมไหมคะเนี่ย
ต้องแบงค์จริงอยู่แล้วเพราะว่ารับเงินจาก
ไม่ค่ะคุณเบญจพรโอนแบงค์จริงมาอาจารย์มันต้องแบงค์ปลอมใส่ซอง
อันนี้แบงค์จริงแบงค์จริงกำลังจะใส่ซองนะ
แบงค์กาโม่
คุณเบญจพรจุ๊บจิ๊บ อ้าว อ๋อคุณจุ๊บจิ๊บเบญจพร
อ่า
อ่าคุณจุ๊บจิ๊บเบญจพร
ก็เขาชื่อเล่นชื่อจิวจิว
อ๋อชื่อเล่นชื่อจุ๊บจิ๊บนะฮะชื่อจริงชื่อเบญจพร มาจากราชบุรีเราก็ใส่เงินเลย หนึ่งพันบาท ถือว่าเป็นผู้ร่วมทำบุญรายใหญ่ อ่ะ ติดน้ำ นี่คือพนักงานของเรานะฮะ เราเอาน้ำมาด้วย
ทำงานกันเป็นทีมค่ะ ทำงานเป็นทีม
แล้วเราก็ติดปึ๊บ นี่ครับ คุณ จุ๊บจิ๊บ เบญจพร จากราชบุรีนะครับ ก็ หวังว่า ลูกค้าท่านนี้นะฮะก็คือลูกค้า มาเรียนเอ็กเพรสด้วย แล้วก็ติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรวิชาการบัญชีด้วยหรือวิชากฎหมายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่รู้เนี่ยหนึ่งวิชาแน่นอนนะฮะแล้วก็มาอบรมกับเจี๊ยบด้วยก็ ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ร่วมทำบุญคนสุดท้ายนะก่อนถึงวันพรุ่งนี้ ในคืนคืนนี้อาจจะมีอีกนะฮะซึ่งเราก็ ยังคาดการไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะมีผู้ใจบุญอีกนะฮะสำหรับนักบัญชีที่รู้จักกับ Yellow Accounting นะฮะก็ถ้าเกิดใครคิดจะร่วมทำบุญอีกนะฮะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราจะต้องเอาเงินไปร่วม ทำบุญแล้วส่งส่งมอบแล้วนะฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดไปร่วมทำบุญที่
ส่งมอบส่งส่งมอบ โรงเรียน
โรงเรียนบ้านวังทนจังหวัดนคร
ค่ะ ศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชนะฮะก็ โอนเงินกันมาได้เลยนะฮะเรายังรับอยู่นะครับรับอย่างไม่จำกัดนะฮะ